มันไปได้ตรงไม่เฉไปเฉมาค่ะ
โอ้นี่ควบคุมเลยนะครับขอบคุณมากครับเบญจม
ค่ะ
ครับ
ราชานุสรณ์นะครับ อ้าวมาพร้อมแล้วนะครับคำถามจากเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการแข่งขันวันนี้
คือผมยังไม่ค่อยเคลียร์มากเกี่ยวกับว่าถ้า ไม่ใช้น้ำได้ไหม
ถ้าเป็นแรงดันอากาศอย่างเดียว
เป็นแรงดันอากาศอย่างเดียวได้ไหม
จะเป็นผลยังไงลูกบาสจะไปเหมือนกันไหม
จะมีผลยังไง
เมื่อผมผลักไปแล้ว อากาศเนี่ยมันออกแบบฟุดๆออกไปเลยครับฟุดออกไป เหมือนกับว่าเนี่ยครับเทียบนะครับ
อืม แล้วน้ำอะ
ปากผม เป็นอากาศที่อัดเข้าไป ผมเป่า หมดเลยทีเดียว แต่ถ้าผมมีน้ำอยู่ น้ำจะช่วยป้องกันให้อากาศไหลออกช้าลงด้วย
ด้วยเหตุผลอะไรล่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรอ้าวขอถามต่อเลยนะอ่าด้วยเหตุผลอะไร
อ๋อจะตอบไหม ถ้าอากาศออกมา ใช่ครับ มันอาจจะไปภายในช่วงต้นๆ แต่มันอาจจะไม่มีแรงมากพอที่จะพาลูกบาสของผมไปให้ถึง สี่ เมตร
ลองดูยัง
เพราะว่าอากาศออกเร็วมาก นะครับผม
อากาศออกเร็วมาก
ครับ
น้ำออกเร็วไม่เท่าอากาศเหรอครับ
ก็น้ำมีโมเลกุลที่หนาแน่นกว่าครับ อากาศจะต้องดันน้ำออกไปก่อน
มีหัวเออ
ครับ
เพราะอากาศไม่สามารถออกได้ภายใน
แล้วแล้วเมื่อ
ภายในเสี้ยววิเดียว
อากาศเวลามันออกมันออกแย่งกันออกปุ๊บหมดเลยแต่น้ำมันแย่งกันออกหมดเลยไม่ได้มันต้องค่อยๆทยอยออกไปอ๋อ
ครับผม ครับ ครับเนี่ยครับเหตุผลนี้มันเลยยิ่งทำให้เพิ่มความรุนแรงแล้วก็เพิ่มระยะออกไป
สมมุติว่าอุปกรณ์ของทีมเราเนี่ยปล่อยลูกบาสไป ด้วยมุมองศาเดียวกันด้วยความเร็วต้นเดียวกันกับอุปกรณ์ของทีมกรุงเทพคริสเตียน ถามว่าลูกบอลของใครจะตกไกลกว่ากันแล้วคำถามต่อมาก็คือ วิถีของลูกบอลของใครจะเสถียรกว่ากัน
เสถียรคือแม่นยำหรือเปล่าฮะ
เสถียรคือวงลูกบอลไม่ไม่บิดสายมากลูกบาสไม่บิดสายมากระหว่างวิ่ง
คือไปในทิศทางที่กำหนดนะฮะ
ใช่
อ่าได้ดีกว่ากัน
ถ้าเกิดเราปล่อยด้วยความเร็วต้นเท่ากัน องศาเท่ากัน ในส่วนตัวผมแล้วคิดว่ามันน่าจะตกที่เดียวกัน ส่วนความเสถียร เออไม่ไม่ได้จะอะไรนะ แต่ว่า ฝั่งนู้นตอนที่ดีดออกมา
ครับ
คือที่เราเคยลองที่โรงเรียนเหมือนกัน เรากะไม่ถูกว่ามันจะหลุดออกมาจากแป้นเนี้ยตอนไหน
อืม
แต่ของผมเนี่ยมันจะไปตามราง ของเราน่าจะน่าจะเสถียรกว่า
พวกผมก็ได้เกรงว่ามันจะไปไม่ตรง
คือมันจะบิดเบี้ยวตรงท่อเว้ย
ผมเลยไม่ยอมตัดท่อนี้ทิ้ง แต่ผมจะใช้วิธีแก้ปัญหาปรับให้มันพอดีขนาด เมื่อเราบาถึงตรงนี้ยังไงยังไงก็ต้องผ่านช่องนี้ออกไป ซึ่งการทดลองมาแล้ว ความเสถียรสูงมากครับ พูดจริงๆครับ
คือมั่นใจว่าเราเสถียรกว่า
แน่นอนครับ
ใจเย็นๆไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอทดลองจะรู้เลยว่าของใครเสถียรไม่เสถียรยังไง
ไม่ไม่ไม่
โดยหลักการแล้วเนี่ย ถึงเราจะคิดว่ามันจะตกเท่ากันนะแต่โดยหลักการมันตกไม่เท่ากัน
เพราะว่าอะไรครับ
เหตุผลเพราะว่าลูกบอลของเราหมุนของเขาไม่หมุน พอลูกบอลของเราหมุนเนี่ยลองคิดดูเหมือนกับว่าเตะลูกบอลเนี่ยมันมีปั่นไซด์โค้งได้ใช่ไหมลูกบอลหมุนเนี่ยทิศทางมันจะโค้งใช่ไหมสมมุติเราเราหมุนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทำให้เหมือนมีไซด์โค้งตกเร็วกว่าเดิมใช่ไหมเนื่องจาก
นะฮะ อ๋อ
เหตุผลมันเพราะว่ากฎของเบอร์นูลี่อากาศผ่านสองฟากของลูกบอลไม่เท่ากันทำให้เกิดความดันกดมันลงอีก
อืม
ทำให้ลูกบอลทีมเราจริงๆแล้วเนื่องจากการหมุนทำให้ตกใกล้กว่า นะครับแต่เพราะว่าหมุนนี่แหละ ทำให้มันเสถียรกว่าด้วย อืมก็เหมือนกับว่าเวลาเราลูกบอลเราหมุนเนี่ยมันก็จะมีศัพท์เทคนิคก็จะเป็น angular momentum นะ
อืม
คือมันอยากจะรักษาสภาพหมุนเอาไว้อะทำให้ตัวโครงของมันไม่ส่าย
คล้ายๆกับการ topspin ของของ
อ่าถูกต้อง
เทนนิสอะไรเงี้ยพอ topspin มันจะหมุนตกเร็วกว่า
ใช่ลูก ตกเร็วกว่าใช่
อ๋อและนี่คือเบญจมราชานุสรณ์ครับ ขอบคุณครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสู่การทดลองในช่วงหน้าจะดูนะครับว่าสิ่งที่เขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วบอกว่ามันน่าจะลงห่วงได้ในระยะทางที่ไกลพอสมควรคือสี่เมตรจะทำได้ตามนั้นหรือเปล่าและจะเก็บคะแนนได้สักเท่าไหร่ครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มาถึงห้องสัประยุทธ์ของกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกันแล้วนะครับตอนนี้อุปกรณ์ของเขาในสิ่งประดิษฐ์พร้อมที่จะโยนลงห่วงนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรมาฟังกติกากันเล็กน้อย
ผลสำเร็จของการทดลอง ยี่สิบ คะแนนแบ่งออกเป็น หากผู้เข้าแข่งขันออกแบบกลไกในการแก้ไขโจทย์ได้สำเร็จ โดยที่สามารถส่งลูกบาสลงห่วงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่ง เมตร จะได้รับ สิบ คะแนน ผู้แข่งขันมีสิทธิ์รับคะแนนพิเศษได้ก็ต่อเมื่อ สามารถส่งลูกบาสลงห่วงแรกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่ง เมตรได้สำเร็จก่อน และสามารถส่งลูกบาสลงห่วงที่สองที่มีขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรได้ จะได้รับคะแนนเพิ่มอีก สิบ คะแนน ผู้แข่งขันมีโอกาส ห้า ครั้งในการส่งลูกบาสให้เข้าห่วงทั้งสองห่วง
มาดูครับว่าจะสำเร็จยังไงบ้างนะครับประจำที่กันเลยครับเชิญครับ การสะบัดอะไรมีผลไหมครับ
มีครับ
มีนะครับ
ให้มันหล่นให้ สวยที่สุดครับ ตรงที่สุดครับ
อ๋อต้องหล่นให้สวยนะฮะห้ามติดขัดห้ามอะไรนะครับมี ห้าครั้งด้วยกันนะครับและนี่คือการทดลองครั้งที่หนึ่ง เริ่มครับ โอ้โห กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยรับไปก่อนสิบคะแนน
ลูกแรกลงไปแล้วนะครับ รับไปก่อนเลย สิบ คะแนน กรุงเทพคริสเตียนจึงมีสิทธิ์ได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติมครับ อีก สิบ คะแนน ถ้าลูกที่สองลงห่วงนะครับ แต่ต้องเพิ่มความยากเข้าไปนะครับ จากเดิมเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร เหลือเพียง ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น
ลูกนี้ถ้าเข้ารับยี่สิบเต็มเลยนะครับและเป็นครั้งที่สองด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วการทดลองครั้งที่สองเพื่อยี่สิบครับ ไป โอ้โห แม่นจริงๆนะครับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยรับไปเลยยี่สิบคะแนน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับ ทดลองสองครั้งลงทั้งสองครั้ง ถือว่ากลไกของกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ ไปดูอุปกรณ์ของเบญจมราชานุสรณ์บ้างครับ ว่าจะสู้ของกรุงเทพคริสเตียนได้หรือไม่
มาถึงห้องปฏิบัติการของเบญจมราชานุสรณ์กันบ้างนะครับทีมนี้ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ผลของใครกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับมีชุดกันฟงกันฝนด้วยนะครับเพราะว่ามีน้ำโอ้โหเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับผม ฮะ ใจเย็น
ดูการเปลี่ยนแปลงของ ด้านในนะครับ
ก่อนเริ่มกลไกก็ต้องอัดลมเพื่อให้เกิดแรงดันก่อนนะครับ
ต้องอัดลมไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามสิบห้า พี เอส ไอ อะครับ
สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับประมาณยางรถกระบะเลยนะครับ
อ๋อมันจะลดมันจะลดระดับลงปรับขึ้นไปอีกนิดเบาๆเบาๆ
อืม
พอพอ
มีการเผื่อไว้ด้วยนะฮะ
พอ
อืมโอเค
เอายังกล้องรถ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ รอสัญญาณนะครับ หนึ่ง สองสามไปครับ โอ้ เบญจมาราชานุสรณ์รับไปก่อนสิบคะแนนเย้
ครั้งเดียวเหมือนกันครับเบญจมราชานุสรณ์เอาละครับโรงเรียนนี้ก็ได้สิทธิ์เล่นคะแนนพิเศษเช่นเดียวกันครับ ทีมงานก็ปรับเปลี่ยนห่วงให้มีขนาดเล็กลงส่วนน้องๆก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการยิงนะครับ
ตอนนี้ขนาดของห่วงเรานะครับจากใหญ่ๆตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นขนาดเล็กลงแล้วนะครับเป็นขนาดมาตรฐานแล้วนะครับ และจะดูว่าการทดลองในครั้งนี้จะสำเร็จอีกหรือไม่เขาจะใช้สองครั้งหรือมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่ครั้งนี้แหละครับถ้าพร้อมแล้ว ชุดครับ โอ้โหเลยเลยครับ
เลยไปเยอะเลยครับต้องลองใหม่อีกครั้งครับน้องๆยังเหลือการยิงอีกสามครั้ง
สามสิบหก
สามสิบหก ใกล้เคียงเดิมนะฮะ
ครับ
และลองมาลุ้นกันครับว่าความดันสามสิบหกในครั้งนี้จะลงห่วงหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วครั้งที่สามเพื่อยี่สิบคะแนนนะครับ ไป โอ้โหสามสิบหกก็ยังสูงไปนะครับ
ครั้งที่สามก็ยังแรงไปอยู่นะครับโอ้โหใจเย็นๆครับน้องๆครับค่อยๆปรับแก้แล้วก็เริ่มกันใหม่นะครับมีโอกาสเหลืออีกสองครั้ง
เบญจมาศจะทำไงต่อไปครับ
ลดความดันอีกหน่อยครับ
ลดความดันลงครับ
ลดความดันลงอีกนะครับตอนนี้จะลดลงไปเท่าไหร่ครับ
ลดไปเหลือประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด
ครั้งที่สี่แล้วนะครับเบญจม
สามเอ็ด
ราชานุสรณ์จะสำเร็จหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ โอ้ย แรงได้เลยนะครับแต่ว่าทิศทางผิดพลาดไปเล็กน้อยนะครับ
อือหือครั้งที่สี่นี่ฉิวเฉียดไปนิดเดียวเองครับแม่ น่าเสียดายจริงๆครับโอกาสสุดท้ายของเบญจมราชานุสรณ์แล้วนะครับ
ครั้งสุดท้ายเบญจมราชานุสรณ์จะคว้ายี่สิบได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ โอ้ย
แม่ครั้งที่ห้าพลาดเป้าไปนะครับแม่น่าเสียดายจริงๆ
อ่ะไม่เป็นไรครับเบญจมราชานุสรณ์รับไปสิบคะแนน
เอาละครับเราไปลุ้นคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมในสตูดิโอกันครับ
มาถึงช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับนั่นคือการโหวตของคนดูในห้องส่งของเรานะครับจะชื่นชอบทีมไหนมากกว่ากันเอ้าเริ่มทีมแรกครับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยถ้าชื่นชอบทีมนี้เห็นว่าเขาเก่งเห็นว่าเขาดีแล้วก็ กดโหวตครับ ยี่สิบหกคะแนนครับ ทางโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์จะได้ขึ้นมาสูสีหรือจะแตกต่างกันแค่ไหนถ้าพร้อมแล้ว โหวตครับ ยี่สิบสามคะแนนครับ
ดูท่าทางแล้วเบญจมราชานุสรณ์ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วครับที่จะพลิกกลับมาชนะกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยแต่เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวต้องไปลุ้นคะแนนในส่วนที่เหลือจากคณะกรรมการทั้งสามท่านกันครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าโจทย์ที่เราคิดมาแต่ละสัปดาห์นั้นหลายคนมักจะบอกว่าโอ้โหทำไมโจทย์มันยากมันท้าทายน้องๆเหลือเกินจากนี้ไปรายการวิทยาสัประยุทธ์ของเราจะเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้นำเสนอโจทย์ที่คุณผู้ชมอยากจะมาท้าทายน้องๆที่จะเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้เช่นเดียวกันนะครับใครคิดว่าโจทย์ของคุณยากท้าทายน้องๆสามารถส่งเข้ามาได้ครับวิทยา at workpoint dot co dot th นะครับและถ้าโจทย์ของใครได้ถูกนำมาใช้ในรายการแล้วก็รับเงินรางวัลไปเลยนะครับ สามพัน บาทด้วยครับ ก่อนที่เราจะประกาศว่าทีมไหนเข้าสู่รอบต่อไปมาฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้งสามท่านกันก่อนครับเริ่มจากคุณก๊อฟก่อนเลยครับเชิญครับ
อย่างหนึ่งคือผมภูมิใจในตัวเยาวชนของชาติเรามาก จากจริงๆคือคือทั้งสองทีมเลยผมรู้สึกว่าถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีเราเราไม่แพ้ชาติไหนนะคืออนาคตของชาติจริงๆอ่ะแล้วผมขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองทีมสุดยอด
โอ้โห อาจารย์สุรเชษฐ์อาจารย์โอครับเชิญเลยครับ
สำหรับผมนะที่มันยังมีการเหลื่อมล้ำอะไรกันอยู่เนี่ยน่าจะอยู่ที่การนำเสนอ
อืม
นำเสนอค่อนข้างสำคัญและยังมีที่ให้เราได้ปรับปรุงอยู่ ถูกนะครับทั้งสองทีมเราถึงแม้จะเป็นรอบแรกนี่ถือว่าในการนำเสนอลีลาทั้งสองทีมเนี่ยถึงพริกถึงขิงเลย แต่ว่าใน
คือใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย แต่ในแง่ของเนื้อหาเนี่ยนะครับยังมีที่ให้ปรับปรุงได้อยู่นะครับ อย่างเช่นของกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยมีความพร้อมสามัคคีอะไรกันดี แต่ว่าเหมือนกับกักเอาไว้อะมีส่วนที่ยังไม่เสนอ แล้วก็บอกเรื่องราวเนี่ยยังไม่จบนะฮะส่วนทางด้านเบญจมราชานุสรณ์นะครับคือมีการใส่อารมณ์ใช้ได้เลยนะครับเล่าเรื่องครบ แต่ว่ามีปัญหาด้านเทคนิค คือการภาพของเราเนี่ยภาพมีมีการสับสนในการสลับภาพโน้นสลับภาพนี้ในการระหว่างนำเสนอฮะทำให้เวลาเราดูเนี่ยมันขาดช่วงนะฮะแล้วก็รู้สึกติดขัดอยู่นะครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยยังปรับปรุงส่วนนี้ได้อีกในรอบต่อไปได้พอสมควรครับ
อืม ขอบคุณมากครับอาจารย์สุรเชษฐ์ครับ อาจารย์โอครับ
ก็จะขอฝากไว้แล้วกันว่า พยายามหยิบรายละเอียดที่สำคัญขึ้นมา อย่างเช่น กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับไอการที่เราบอกว่าเชือกของเราเนี่ยมันมีขนาดสั้น แล้วมันต้องตึงตลอดเวลาตอนเราปล่อยน้ำมา ตรงนี้จุดสำคัญมากๆเลย เพราะมันจะตัดปัญหาเรื่องการกระตุกไปทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลื่นมันมันมันไปได้คล่องตัวมากเลยใช่ป่ะฮะแล้วไอ้ส่วนของกะละมังเนี่ยเราก็พยายามจะกั้นไว้ทำให้ลูกบอลเนี่ยมันยึดติดอยู่กับที่ ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยทำให้เรามั่นใจในเนื้อหาตรงนี้ในในในความ ในความสำเร็จของมันได้มากขึ้น
ซึ่งตอนนำเสนอ
ไม่มีเลย
ไม่มีโอ
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะฮะส่วนทีมทางด้านนี้เนี่ย
้
ประเด็นที่ติดขัดเลยนะฮะเราจะสังเกตว่าของเราเนี่ยเราพยายามเซตค่าของ ลมเนี่ยความดันลม มันมันเท่ากันทุกครั้งใช่ป่ะครับแต่ว่ามันไปไกลบ้างใกล้บ้าง ปัญหาคือน้ำที่อยู่ที่บริเวณท่อประปาท่อแป๊บตรงนั้นนะที่เป็นตัวต่อขึ้นมาสองอัน ตรงนั้นมันจะสร้างความฝืดสร้างแรงที่ต่างกัน ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เราควบคุมมันยากจุดเล็กๆแต่สำคัญมากๆฮะ
แล้วก็มีผลต่อการทดลองจริงๆด้วย
มีผลต่อการทดลองจริงๆด้วยด้วยก็ขอฝากไว้แล้วกันว่าพยายามทำครั้งหน้าต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โออาจารย์วรวรงค์นะครับ โรงเรียนที่จะเข้าสู่ รอบ สองต่อไปซึ่งเป็นทีมแรกของสายแผ่นดิน คือ โรงเรียน กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกรุงเทพครับ และกรุงเทพคริสเตียนก็รับทุนการศึกษาไป หนึ่งหมื่น บาทด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเบญจมราชานุสรณ์นะครับรับทุนการศึกษาเช่นเดียวกันครับ ห้าพัน บาทครับ เอามีอะไรอยากจะกล่าวกับกรุงเทพคริสเตียนไหมครับ
จะตกการ present ไปบางจุดบ้างแต่ผมเชื่อว่าเขาเตรียมตัวมาดีมากครับผม
ครับผมอ่ามีอะไรอยากจะบอกกับทีมเบญจมะไหมครับ
ก็ผมก็ชื่นชมในกลไกของเขานะครับเพราะว่าผมก็บางทีคิดถึงจุดนั้นไม่ได้ครับแต่ว่า ผมก็อยากจะฝากว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่เวทีนี้เวทีเดียวยังมีเวทีอื่นที่ยังคงให้เราสามารถแสดงศักยภาพของเราได้อีกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกรุงเทพคริสเตียนและเบญจมราชานุสรณ์ด้วยครับ เยี่ยมทั้งคู่เยี่ยมทั้งคู่ และเวทีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าขาดการสนับสนุนของผู้ใหญ่ที่ทำให้เราเห็นศักยภาพของเด็กไทยนะครับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ และก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านอีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ วันนี้ลาไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
มาสรุปคะแนนทั้งหมดกันครับ และกรุงเทพคริสเตียนก็เป็นโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบไปก่อนจะไปรอผู้ชนะระหว่างมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมกับสมุทรสาครวิทยาลัยจังหวัดสมุทรสาครอย่าลืมติดตามเชียร์น้องๆกันได้นะครับ
วิทยสัประยุทธ์